สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยครับ ช่างจำเป็นอยากทดลองซ่อมนะครับพอดีเห็น power bank มันมีอะไรข้างใน ลองแกะดูครับ แล้วก็เอามา ประดิษฐ์เป็นที่ชาร์จ ก็ถอดออกมาจาก แบต ของโน้ตบุ๊กตัวเก่า ตัวเก่ามันก็พังไปแล้ว เหลือแต่ เอามาแบตมาถอดออกมา ก็เจอก้อนแบบนี้นะครับ เขาเรียกว่าฐาน ก้อนๆแท่งๆนี้ฮะทั้งหมด 6 ก้อน เสียไป 1 ก้อน ซึ่งวัดไฟดูแล้วอ่อนมาก ก็เลยต้องมาทำการถอดเพื่อชาร์จถอด แต่ถอดตัวนี้ ก็จะเห็น 3 ก้อนตัวนี้ฮะ power bank เห็น 3 ก้อนนี้ ในตัวนี้ใน power bank ตัวนี้ นะครับ เราก็อยากจะ เอามาใช้ประโยชน์ได้บ้างนะครับ power bank เพื่อจะ ถอดออกมาจาก 3 ตัวนี้ ถอดออกมา เพื่อจะ เอาตัวนี้ เอาฐานตัวนี้ ซึ่งเป็นตัวนี้ เอามาไว้ชาร์จ แบตเตอรี่ที่ถอดออกมาจากโน้ตบุ๊ก นะครับ มาวัดไฟดูแล้ว นะครับ เดี๋ยววัดไฟดู เดี๋ยวจะทำการวัด ไฟดูครับ ก็กดมิเตอร์ไปอยู่ที่ 20 โวลต์ของ DC นะครับฐาน วัดฐานที่ เราแกะออกมาจากโน้ตบุ๊กนะครับ แดงบวก ดำลบครับ ไม่ขึ้นเลยนะครับ ขึ้นเลย เข็มไม่กระดิก 0.00 0.06 ต่ำมากครับ นี่อีกตัวหนึ่ง อ๋อ อันนี้ เยอะหน่อย 3.88 อันนี้ชาร์จแล้วนะครับ นี่ ถ้าเป็น ฐานที่มาจาก power bank ตัวที่เอาไป ถอดออกมาทำ ที่ชาร์จนะครับ power bank เป็น นี่มันเต็มอยู่แล้วป้าบ 4.09 นะฮะ ทั้ง 3 ตัว วัดดูสิ ทั้ง 3 ตัว ปึ๊บ 4.09 เดี๋ยวจะมาให้ดูใกล้ๆ ปึ๊บ 4.09 อันนี้สิ 4.09 วัดดูครับ ซึ่งแบต จาก power bank ตัวนี้ นะครับ มันมี3ก้อนข้างในที่มันต่อ บวกบวก นะฮะมันจะต่อเซตบวกบวกทาบแล้วก็ลบลบทาบแล้วก็มาที่ชาร์จ นะครับ ที่ชาร์จของเรา นะฮะ ทำเป็นที่ชาร์จ นะครับในใกล้เต็มแล้ว คือเราต้อง แต่ละก้อน ถ่านไม่เท่ากันนะครับก็คือค่อยๆชาร์จค่อยๆชาร์จดูว่าถ่านไหนมันเต็มก็เอาออกแล้วก็เปลี่ยนตัวอื่นเข้าไปทดแทนนะครับ ซึ่ง เดี๋ยว เราเอามาถอดดูว่ามีอะไรบ้างครับ ที่ชาร์จนะครับ นี่นะฮะ นี่นะครับ นี่อาจจะ ประดิษฐ์แบบไม่เรียบร้อยนะประดิษฐ์แบบ <laughs> อันนี้ขั้วบวก ขั้วบวกอยู่นี่ ขั้วลบ นี่ ขั้วลบ ก็ทำเป็นจำอย่างนี้ฮะ ไม่ได้ ไปเกาะติดอยู่ตรงนี้ถ้าเดี๋ยวต่อไปก็อาจจะทำให้มันเกาะติดแน่นๆหน่อยฮะ ก็คือก็จะเวลาเราชาร์จก็จะใส่ อย่างนี้ฮะ ไม่ใช่ ค่อยๆ บวกอยู่ข้างบนลบอยู่ข้างล่าง นะครับ แตะกันนิดนึง แล้วก็ทำการชาร์จ ไฟก็จะขึ้นนะฮะ ไฟก็จะขึ้น นะครับ ก็ไปวัดดู ว่าไหนเต็มแล้วก็เอาออกแล้วก็เปลี่ยนฐานเป็นก้อนนะครับเพราะว่าการไหลเวียนของ ไฟชาร์จมันก็ไม่สม่ำเสมอเพราะว่า อุปกรณ์ขั้วลบขั้วบวกมันอาจจะ ไม่ได้แตะโดนมากขนาดนั้นนะครับ ค่อยแก้ไขทีหลังนะครับ ไฟขึ้นแล้ว นะฮะ นะฮะ มีไฟแล้ว กดออก ก็ช่างจำเป็นครับ อยากจะซ่อม ช่างจำเป็นอยากจะซ่อม นะฮะขอบคุณครับที่ติดตาม